แต่ว่าก่อนอื่นค่ะมาติดตามประเด็นเหตุการณ์ที่สำคัญกันก่อนนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยท่านแม่ทัพภาคที่4มีการลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนร้ายยิงปะทะกดระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยะรังและอสขณะออกตรวจพื้นที่ก็สั่งเร่งติดตามคนร้ายปรับมาตรการดูแลชุมชน สร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ ความคืบหน้าเหตุคนร้ายยิงปะทะและกดระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยะรังและเจ้าหน้าที่อสขณะออกตรวจพื้นที่ภายในเขตเทศบาลตำบลยะรังหมู่ 3 ตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเจ้าหน้าที่จากศูนย์พิสูจน์หลักฐาน10เข้าพื้นที่ตรวจสอบเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเบื้องต้นเนี่ยพบรถยนต์ตำรวจ1คันถูกกระสุนและสะเก็ดระเบิดได้รับความเสียหายทั้งคันแค่กันพบรถเครื่อง2คันล้มอยู่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลยะรังได้รับความเสียหายสำหรับอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลยะรังเนี่ยมีร่องรอยกระสุนจำนวนมากนอกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนปืนเนี่ยล้นอยู่บนถนนมาว่ารอยปลอกแล้วก็พบชิ้นส่วนระเบิดชนิดขว้างไม่ทราบชนิดเจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานพร้อมตรวจสอบความเชื่อมโยงกับผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ค่ะ
ขณะที่พลโทสันติสกุลตนักแม่ทัพภาคที่4ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ค่ะก็ได้ลงตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุและก็รับฟังสรุปสถานการณ์ค่ะโดยได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะพร้อมกับกำชับในส่วนที่เกี่ยวข้องให้เร่งดำเนินการด้านสิทธิกำลังพลแก่ครอบครัวเป็นการด่วนและก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่และก็ตั้งจุดตรวจด่านตรวจทางเส้นทางหลักและก็เส้นทางรองที่คาดว่าคนร้ายจะใช้ในการหลบหนีพร้อมกับตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในทุกจุดโดยประสานการทำงานร่วมกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเพื่อที่จะติดตามคนร้ายให้ได้โดยเร็วสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนค่ะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่แหล่งชุมชนนะคะนอกจากนี้แม่ทัพภาคที่4ก็ได้สั่งเฝ้าระวังพื้นที่ล่อแหลมและก็ปรับมาตรการการดูแลการรักษาความปลอดภัยในแหล่งชุมชนโดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยภายหลังเกิดเหตุฉุกเฉินให้สามารถติดต่อและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ทันทีค่ะ
ทางนี้ข้อความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะถ้าเกิดพบเห็นเบาะแสของกลุ่มคนร้ายก็สามารถแจ้งได้ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงประจำพื้นที่หรือว่าหมายเลขสายด่วนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนานะคะที่หมายเลข1341ค่ะหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์สายตรงแม่ทัพภาคที่เสผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์061-173-2999ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยค่ะโดยถูกบอกแซนะคะไม่ต้องกลัวเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลไว้เป็นความลับนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ